องค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้เราสุขภาพแข็งแรงก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล ในหลักการตรงนี้เราใช้ความคิดที่ว่าธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวให้ดูแลสุขภาพเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล แล้วเราก็จะไม่เป็นอะไรเลย ก็อยากจะบอกว่าของเราก็เป็นสูตรเดียวในโลกขณะนี้ที่มีการย้อนวัยชะลอวัยโดยไม่เป็นอันตรายในการทำให้เกิดมะเร็งตรงกันข้ามครับจะทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วย งานวิจัยของเราจริงๆเป็นงานวิจัยที่เราทำตั้งแต่เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วละใช้เม็ดเลือดขาวสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล แล้วเราก็บอกเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วล่ะถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลได้ เราจะเกิดมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นจากใช้สารสกัดเสริมฤทธิ์ของสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองจากฝรั่งโบบกพืชแต่ละชนิดที่เป็นประโยชน์ผสมกันในลักษณะที่เสริมฤทธิ์ในหลักการตรงนี้เราใช้ความคิดที่ว่าธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวให้ดูแลสุขภาพเราจะมีภูมิคุ้มกันที่สมดุล แล้วเราก็จะไม่เป็นอะไรเลย แล้วความสมดุลที่เกิดขึ้นในร่างกายจะเกิดขึ้นจากความสมดุลของการทำงาน ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง และ ที เอช เจ็ด และ T Regulator เราก็ใช้หลักการตรงนี้สร้างสูตรเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาแพ้อากาศ ปัจจุบันนี้ก็เป็นสิ่งที่คนเขากังวลมากก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า กระทบกับระบบทางเดินหายใจของเราเยอะมาก แก้ไขปัญหาซิสถุงน้ำในรังไข่เนื้องอกมะเร็ง แล้วก็เมื่อมันป้องกันมันก็สามารถจัดการกับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสทุกชนิดไวรัส เอช ไอ วี โควิด สิบเก้า ฝีดาษลิง ไข้เลือดออกนะครับหรือไวรัสอื่นๆเราก็ได้ความรู้ว่าคนที่ใช้นวัตกรรมของเราจัดการกับปัญหาแล้วผิวพรรณดีขึ้นมันมีการซ่อมสร้างเทโลเมียร์เกิดขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งซึ่งได้ตั้งชื่อว่าวัฒนชีวาก็แก้ไขปัญหาภูมิคุ้มกันน้อยได้แล้วก็สามารถซ่อมสร้างความยาวของเทโลเมียร์ในขณะเดียวกันก็ทำให้มีการย้อนวัยชะลอวัยและเข้ามีสุขภาพแข็งแรงปัจจุบันเนี่ยจากการที่เราได้แก้ไขปัญหาคนที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลภูมิคุ้มกันที่ที่มากเกินไปเขาก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีต่อไปนะครับ